Told you you so extra, but I know I'm the same. Love me in spite of my trauma. Give me what I need instead of the drama. Cause when it pop off, it's like, oh my, all good all day, but the night we be going so hard on the flip side. So tell me what we on a day, babe. I could keep that same energy. When you go low, I go low too. But you'd rather stay.
สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันกับนัตตี้พลอยชมพูในคลิปนี้นะคะ คลิปนี้เนี่ยเราไม่ได้อยู่ที่บ้านเรานะคะ ก็ตามชื่อคลิปเลยนะคะ วันนี้เนี่ยนัตตี้จะมาแต่งหน้าเป็นลุคมิสแกรนด์ แต่ว่าวันนี้เนี่ยนัตตี้ไม่ได้แต่งหน้าเองนะคะ เนื่องจากว่านัตตี้เป็นคนที่ไม่เคยแบบแต่งหน้าเป็นแบบสไตล์นางงาม สไตล์แบบมิสแกรนด์มาก่อนนะคะ ก็เลยจะมาให้ช่างแต่งหน้าที่เขาแบบมีความชำนาญ มีความเชี่ยวชาญในการแต่งหน้าที่เป็นลุคแบบว่านางงาม แล้วก็ได้รับรางวัลมาเยอะแยะมากมาย นั่นก็คือคุณอะตอมเมคอัพค่ะ
จ้า
วันนี้อยากจะให้เนรมิตแบบนัตตี้เป็นมิสแกรนด์จะพอได้หรือเปล่า
เป็นลุคนางงามเลยใช่ไหมคะ
เป็นลุคนางงาม ใช่ใช่จะพอได้ไหม
<laughs> เป็นความใฝ่ฝันหรือเปล่าคะคุณนัตตี้
จริงค่ะ จะเล่าให้ฟังว่าคือแบบว่าคือผู้หญิงเนาะมันก็ต้องมีนิดนึงแบบตั้งแต่แบบเด็กๆว่าอยากจะเป็นนางงามอะไรอย่างเงี้ยแต่เนื่องด้วยเราแบบว่าสภาพร่างกายไม่ค่อยเอื้ออำนวยตรงที่ว่าแบบสูงอาจจะน้อยไปนิดนึงเคยแต่งแบบนางงามมากี่คนแล้วบ้างเนี่ย
<laughs> อือฮึ โอ้ นางงามก็แต่งมาเยอะแล้วนะเอ่อปกติคืออะตอมเคย
เยอะ
เป็นช่างแต่งหน้าให้กองมิสแกรนด์อุบลราชธานี สองพันสิบหกถึง
อืม
สองพันสิบเก้าเลยอ่า <laughs>
โอ้เรียกได้ว่าชำนาญมากจริงๆต้องคนนี้คือถ้านึกถึงนางงามในอุบลนะตอนนี้นัตตี้ก็ยังอยู่ที่อุบลนะคะแล้วก็ร้านของคุณอะตอมเนี่ยก็อยู่ที่อุบลเหมือนกันนึกถึงแบบอะตอมอันดับหนึ่งเลยเราคุยกันมานานมากแล้วนะ
กว่ากว่าคิวจะตรงกันใช่ไหม
กี่เดือนแล้วอ่ะ ใช่คิวแบบคิวไม่ว่างสักทีวันนี้ก็เลยแบบว่าได้คิวสักทีแล้วใช่
โอกาสดีเนาะอ่า วันนี้เราก็จะมาเนรมิตอ่าคุณนัตตี้พลอยชมพูจากที่เราเห็นในลุคแบ๊วๆหลายๆคลิปเนาะวันนี้เราจะมาลองเป็นนางงามดูบ้างในลุคแบบนางงามมิสแกรนด์นี้เรามารอติดตามกันว่าคุณนัตตี้ในลุคของนางงามในสไตล์แบบมิสแกรนด์จะเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้นึกภาพตัวเองไม่ออกเลยจริงๆทุกคน
<laughs> ช่างแต่งหน้าตื่นเต้นมากกว่านะ
<laughs> มาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะคุณอะตอมค่ะ
อย่างแรกเลยเนาะหัวใจหลักของการแต่งหน้าของเราก็คือต้องเตรียมผิวให้สวยงาม
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะเริ่มลงบำรุงก่อนนะคะ
ค่ะคือแต่งหน้าเนี่ยเราต้องลงบำรุงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าไม่ลงมันจะไม่ติดใช่ไหมคะหรือยังไง
มันก็จะไม่ติดใช่ อย่างแรกเราก็ต้องรู้ด้วยว่าแบบสภาพผิวหน้าเราเป็นคนผิวหน้าแบบไหนแบบผิวมันผิวแห้งผิวผสมอย่างนี้นี่ต้องรู้ตรงนี้ก่อนอ่าอย่างแรกเราลงไปทั่วหน้าเลยนะคะ ลำคอนะคะ อ่า
หน้าก็จะมีความ dewy ขึ้นมาทันที
ใช่ค่ะ ตอนเตรียมผิวดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะคะใช่ไหมืเออ
อ มพื้นผิวดีอะไรก็ดีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ตบเบาๆนะคะ ตบเบาๆนะคะ เราก็จะเห็นว่าแบบหน้าแบบชุ่มชื่นขึ้น ต่อไปเราจะมาลงรองพื้นกัน
แอบบอกได้ไหมคะว่าใช้รองพื้นแบรนด์อะไร
โอ้ ตัวนี้วันนี้เราเลือกใช้ของยิปแซงนะคะ
ว้าว
ใช่ วิธีการลงรองพื้นเราก็จะลงเบาๆนะ ทีละน้อยๆ
ค่ะ
อ่า บริเวณข้างๆนี้ก่อน ปึ๊บ นี่ บางคนถ้าถนัดใช้พับก็ใช้พับได้นะคะ อ่าบางคนถนัดใช้แปรงก็ใช้แปรงได้
อืม
ถนัดใช้นิ้วก็ใช้นิ้วได้ อย่างนัตตี้ชอบใช้อะไรคะ
ถ้าเป็นรองพื้นจะชอบใช้ฟองน้ำอะค่ะ
ฟองน้ำใช่ไหม
ใช
มันจะแบบว่าซอกแซกได้ทุกมุมใช่ไหม
่ แมนค่ะ <chuckles> จริงๆแล้วมันมันมีมันมีความแบบแตกต่างกัน
ใช่
มากไหม
ผลลัพธ์ที่ได้มันก็เหมือนกัน แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับว่าเราชอบตัวไหนเราถนัดตัวไหน
อ่า
อ่ะ เราเลือกใช้ตัวนั้นได้
อืมเราถนัดแบบไหน
ไม่ถูกไม่ผิด
ค่ะ
เพราะว่าผลลัพธ์ที่ได้มันแบบเหมือนกัน หรือไม่ก็ออกมาใกล้เคียงกันเลย
อืม
มันก็จะเริ่มเนียนขึ้นแล้วนะคะ ปรับสภาพผิวให้มันสวยงาม อย่าลืมบริเวณลำคอแล้วก็ใบหูด้วยนะคะ
อืม
เดี๋ยวจะกลายเป็นสาวหูดำนะคะ <laughs> แล้วเราค่อยๆเพิ่มไปนะคะ เพิ่มไปทีละน้อยทีละน้อยนะคะ
อื ม
แบบเราไม่ได้ลงแบบว่าลงทีละเยอะๆ แล้วมันจะหนาไป
อืม
ถ้าเราลงทีละน้อยๆ มันจะสามารถค่อยๆบิวเพิ่มได้ว่าแบบส่วนไหนที่เราต้องการที่จะปกปิดที่เรามีปัญหานะคะ
ค่ะ ค่ะ คือจริงๆเทคเทคนิคการแต่งหน้านางงามคือก็เปลี่ยนไปตามยุคสมัยเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
คือสมัยก่อนอะค่ะ คือฟาดฟาดแบบ
ฟาดแบบตาดำไปเลยอย่างงี้ใช่ไหม
คือเหมือนแบบลบหน้าเก่าไปเลยอะ
<laughs> แต่เดี๋ยวนี้แบบมันมีผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางมาให้เราได้แบบใช้เยอะแยะมากมายเลือกใช้อย่างงี้ไง
อืม อืม
มันก็เลยต้องเปลี่ยนไปตามยุคสมัยเนาะ
ความนวัตกรรมของเมคอัพนะคะทุกคน
โอเค อ่ะ อ่ะ มองบนนะคะ อืม หนึ่ง ร่องจมูกนะคะ ปึ๊บปึ๊บ
เห็นไหมคะว่านางงามมาลงคอนซีลเลอร์ก็ไม่ได้ลงแบบเยอะมาก ก็ลงแบบแตะๆแค่แตะ
ใช่ค่ะ ตรงนี้มันจะเป็นจุดกระทบแสงนะคะ เวลาเราเจอแบบ on stage บนเวทีอ่า
ๆอืม
เหมือนเราเปิดไฟให้กับหน้าของเรา
เออใช่เราต้องคำนึงถึงแสงด้วย
ใช่ เราต้องคำนึงถึงแสงด้วย เวลาแบบเวลาอยู่บนเวทีนะคะ
อย่างนี้แล้วเราต้องแบบทำการบ้านไหมคะว่าเวทีเป็นยังไง
ทำการบ้าน ใช่ เราต้องดูแสงด้วย แต่ว่าส่วนมากถ้าเป็นเวทีใหญ่แบบนี้อะ
อืม
แสงมันจะสวยอยู่แล้ว
อื
ใช่
ม อุ๊ยนาตี้ได้ไปเวทีใหญ่ค่ะทุกคน
อา <laughs> อย่างนี้นะคะ ก็จะเห็นว่าก็จะสว่างเลอะขึ้นบริเวณใต้ตาบริเวณคางแล้วก็
เออ เหมือน นอนมาแล้วประมาณสี่สิบแปดชั่วโมง
สันจมูกของเราใช่ค่ะ ทีนี้เราจะมาเริ่ม shading นะคะ แก้ไขรูปหน้าของเรานะคะ ด้วย shading ค่ะ เราอย่าลืมว่าแบบเวลาเรา on stage อยู่บนเวทีแสง ก็จะเยอะก็จะชัดนะคะอ่ะ
ค่ะ
บริเวณตรงนี้ก่อนนะคะ ปึ๊บ ข้างแก้มนะคะ บริเวณกราม ถ้าสมมุติเราอยากให้แบบโหนกแก้มมันสูงขึ้นเราก็
ค่ะ
อ่ะ บริเวณใต้ตรงนี้ปึ๊บบิวบิวบิวขึ้นมา
อืม ทุกคนไปฝึกทำได้นะคะ
ไปฝึกได้ค่ะ
มันเป็นศิลปะอย่างหนึ่ง
<laughs> ถูกต้องแล้ว ปึ๊บ
คุณอะตอมเริ่มต้นการแต่งหน้าได้ยังไง คืออยากรู้ คือแบบเริ่มต้นอะ
อ๋อ เริ่มต้น <laughs> เริ่มต้นยังไงใช่
อ่า ทำไมถึง ทำไมถึงแบบ
อืม
มาเป็นช่างแต่งหน้าได้ใช่
ทำแบบนี้ใช่ไหม อย่างแรกเลยเราต้องมีใจรักก่อน แต่ก่อนเราชอบวาดรูป
อืม
ตอนที่อยู่มัธยมนี่คือชอบวาดภาพ
เออ
ชอบระบายสีอะไรอย่างนี้
ค่ะ
แล้วทีนี้แบบพอเราอยู่มัธยมแล้วแบบ ตอนนั้นเหมือนแบบโรงเรียนแล้วเขามีเขาก็จะมีวงโปงลาง มีกิจกรรมโรงเรียนอย่างนี้
อ๋อ
แล้วแบบมันไม่มีใครแต่งหน้าให้เพื่อนอย่างนี้ เราก็เลยใช้ความรู้แบบว่าเหมือนที่เราชอบระบายสีด้วยแหละอ่ะมาลงสีให้เพื่อนๆนะ แต่พอทำแล้วเอ้ยทำไมมันมันสนุกดีก็เลยแบบฝึกมาเรื่อยๆ
อืม ๆ
ก็เลยชอบไปเลย
คือ ฝึกเองเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ตอนแรกเราก็ฝึกเองเหมือนกับว่าช่วงแรกๆตอนที่เราสมัยเราอยู่มัธยมใช่ไหมคะ
เก่งมาก
ยังไม่มี YouTube เยอะใช่ไหม
มัธยมใช่ไหม จริง ๆ เราแบบอยู่ในยุคที่แบบเซเว่นไม่มีนะเครื่องสำอาง
เออใช่ ใช่
ตอนนี้เซเว่นคือแบบ
เออ
อะไรโอ้แม่เจ้า
เราก็ต้องดูแบบพวกในในนิตยสารเอานั้นก็แบบเดาๆว่าสีนี้มันมายังไงตานี้เขาลงแบบไหนอะไรพวกอย่างนั้นเอาแบบแบบเดาๆเอาไปอย่างนี้นี่
เออ เก่งมาก
ใช่ก็ทำมาเรื่อยๆแบบอาชีพนี้ต้องเป็นแบบว่าคนที่แบบมีใจรักนะ
อืม ต้องมีใจรัก
ใช่ต้องมีใจรัก
แล้วก็ต้องหมั่นฝึกฝน
ใช่ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวนี้แบบต้องอัปเดตตลอดเวลา
แล้วก็ต้องแบบว่าอัปเดต
เพราะแบบแฟชั่นต่างๆมาแบบปั๊วปะปั๊วปะเลย
ค่ะ
ต้องตามไม่ทัน
เทรนเนาะ
ใช่ค่ะ เทรนด์ต่างๆมาเร็วมากอ่ะทีนี้เราก็จะมาไล่ตรงจมูกนะคะ ถ้าสมมุติว่าแบบจมูกเราแบบเล็กได้ทรงเล็กอย่างนี้แล้วเราก็ไม่ต้องไปแบบเฉดอะไรให้เขามากมายนะคะแค่มันเป็นเงาเงาก็พอ
อืม ค่ะ
เป็นยังไงความรู้สึกแบบว่ามีคนแต่งหน้าให้จากที่แบบว่าแต่งหน้าให้ตัวเองตลอดเลย
รู้สึกดีค่ะ รู้สึกดีมากจริง
<laughs> ประสบการณ์อยู่บนแบบหลังหลังเวที
ๆ ค่ะ
มิสแกรนด์ไทยแลนด์แบบวันวัน final วันตัดสินนี่คือแบบว่าต้องแต่งหน้าแข่งกับเวลาด้วยนะเพราะบางทีแบบกว่าเขาจะปล่อยนางงามออกหลังจากที่ซ้อมบนเวทีจริงแล้วแบบเผื่อมีแบบอ่ะบางทีมีเวลาแต่งหน้าให้หนึ่งชั่วโมงอย่างนี้เราก็ต้องแบบรีบๆทำยังไงก็ได้แบบให้ทันเวลาอย่างนี้นี่
เออ ค่ะ อืม โอ้โฮ ทุกอย่างคือรีบรนไปหมด
<laughs> ใช่
แต่ก็ต้องออกมาเป๊ะอะ
ค่ะ ใช่ก็ต้องออกมาเป๊ะ
หน้าผมต่าง
อ่านี่เราก็จะได้แบบ
ๆ
ผิวที่เราลงแป้งฝุ่นเสร็จแล้วค่ะ อ่า ทีนี้เราจะมาฟาดหน้ากันนะคะ เราจะเริ่มด้วยแบบลงไฮไลท์เบาๆนะคะ
ค่ะ
สองข้างเลยนะคะ ปึ๊บ ทีนี้เอกลักษณ์ของมิสแกรนด์เลยคือตาเขาจะต้องฉ่ำ
ค่ะ
ต่อไปเราจะไปถึงขั้นตอนการลงตาแล้วอ่า
อ่า อืม อ่ะ ลุคนางงามเนี่ย ขั้นตอนไหนยากสุด คะ
อะตอมจะให้ความสำคัญกับตามาก
ค่ะ
เพราะว่าตานี่คือเป็นจุดแรกที่คนจะมองกันเนาะ แบบมองจุดแรกต้องมองตา
ค่ะ
แบบถ้าตาสวยคือทุกอย่างก็จบละ
อ
อ่า
ื
สำหรับอะตอมนะ <laughs> ใช่
ม ตานะคะทุกคน
อ่า อย่างแรกเลยเราจะลง อายแชโดว์ครีมก่อนนะคะ เพื่อให้สี อายแชโดว์เราติดทนนานนะคะ
เพราะว่ามันต้องแบบค่อนข้างติดทนหน่อยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ แบบบางทีเราเจอเหงื่อ เจอเหงื่อ เจอไฟ เจอแสงบนเวทีอย่างนี้ เราก็จะได้สีแบบรองพื้นสีตาละ อ่ะ ต่อไปเราก็จะมาลงสีสันกันนะคะ
สีที่ใช้น่ะจะเป็นโทนประมาณไหน คือเราต้องดูสีชุดด้วยใช่ไหมคะ
ดูสีชุดด้วย แล้วก็ส่วนมากแบบถ้าคนไทยนี่นะคะ เราก็จะใช้พวกเป็นโทนที่เป็นโทนแบบว่า
ค่ะ
อ่า โทนน้ำตาล โทนน้ำตาลทองนะคะ เหมือนวันนี้เราก็จะเลือกใช้
อืม
อ่า ทาร์ตนะคะ ตลับนี้เลยใช่ใช้ได้ทุกสีค่ะ
ทาร์ตค่ะ
สีแรกนี้เราลงไปให้ทั่วตาเลย สีนางเลิศค่ะ ตัวนี้ใช้ได้ทุกสีค่ะ บางทีแบบ
อืม
อายแชโดว์เราบางแบรนด์เนาะ เราซื้อมาอย่างงี้ใช้ได้ประมาณสีหนึ่งสองสี
ค่ะ เออเออเออใช่ อันนี้คือคุ้มอ่ะ
<laughs> ใช่ ตัวนี้คุ้มใช้ได้ทุกสีเลย สีแรกก็สวยแล้ว แต่ว่าแค่นี้มันจะไม่ฉ่ำนะคะ เราก็จะมาลงกันอีกค่ะ
ต้องฉ่ำกว่านี้ เพราะเราจะโดนไฟอ่ะฟาดหน้าเรา
ต้องฉ่ำกว่านี้ ใช่ อ่ะ ก็จะเป็นสีเข้มขึ้นนะคะ
ค่ะ ตานี้ต้องแบบว่าเฉียวๆอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ใช่ค่ะ ต้องมีความเฉียวนิดนึง
เพราะว่าคือลุคมิสแกรนด์ต้องแบบว่ามีความแบบมั่นใจมีความแบบ
ใช่ มีความมั่นใจความฉ่ำๆอย่างนี้
นะ
ทีนี้เราจะลงสีที่เข้มขึ้นนะคะ อ่า บริเวณชิดโคนขนตานะคะ
ทุกคนค่ะวันนี้เนี่ยคือเราแต่งหน้าเป็นแบบลุคมิสแกรนด์ใช่ปะเราก็ต้องเชิญมิสแกรนด์มาหรือเปล่าขอเชิญนะคะน้องนกยูงค่ะ
อ๋อใครนะคะใครนะคะ
เห็น
เ
สวัสดีค่
ไหม นี
ออ
ะ
่น้องนกยูงอ่ะ
แนะนำตัวหน่อยค่ะคุณนกยูงค่ะ
ค่ะ
แนะนำตัวแบบมิสแกรนด์ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังด้วยบางคนแบบว่าทำไมมิสแกรนด์จะต้องแบบพูด
อ่า
แบบเสียงดังๆใช่
เออเออ
อ่าอ่าอ่า
ไหมคะ
เออ
เดี๋ยวเราจะได้รู้กันวันนี้แหละ
อ่า
เพราะว่าข้างในอ่ะมันแบบบรรยากาศนะคะ มันเป็นบรรยากาศสด
ค่ะ
อ่าฮะ
ก็คือเสียงกองเชียร์
อ่าอ่าอ่า
เสียงเพลงบรรยากาศทุกอย่างเลย
อืม
มันจะทำให้เราหูอื้อ
อ๋อ
อุ้ยหูอื้อ
ไหนจะแสงอีกไหนจะแบบมันจะเป็นเหมือนอารมณ์คอนเสิร์ตเลยอะค่ะ
อ่าฮะเหมือนกับว่าฉันต้องพูดดังๆใช่ไหม
เราก็เลยต้องพูดดังๆ เพราะเราไม่ได้ยินเสียงเพราะว่าเสียงกองเชียร์จะดังมาก
อือฮึ
พอออกมาเขาก็จะกรี๊ดกร๊าดแล้วอะไรแบบนี้ค่ะ
คุณนกยูงนี่ปีไหนคะ
ปีแรกค่ะ สองพันสิบหกค่ะ
โอ
โอ้
ย
ตอนนกยูงนี่คืออะตอมก็ดูแลนางนะ
อ่าอ่า
ตั้งแต่แบบอ่าวันเข้ากองวันแรกจนถึงแบบวัน prelim แล้วก็วันแบบรอบ final เนาะเป็นยังไงบ้างตอนนกยูงได้ยินข่าวว่าแบบแต่งหน้านอนอย่างนี้ใช่ไหม
เดี๋ยว
ต้องแต่งหน้านอนจริง
อุ้ย
มันต้องอุ่นไว้นะคะ เขาจะเรียกอุ่น
เข้าใจคำว่าอุ่นหน้าไหมคะคุณนัตตี้
อุ่น
คือแบบ
คะ
อ่ะสมมติว่าพี่นัทพี่นัทแบบแต่งเต็มใช่ไหมคะ พี่นัทตี้แต่งเต็มแบบเนี้ย
อ่า
เสร็จปุ๊บแล้วตอนเช้าอ่ะ เราจะต้องมีขึ้นรถตั้งแต่แปดโมงเช้า
อืมอืมอืม
สมมติเราต้องเช้ามากทำยังไงแบบ เราต้องตื่นตั้งแต่กี่โมงก่อนเราจะมาอาบน้ำแต่งหน้า แล้วยงก็เลยใช้วิธีการโดยการที่เราเช็ดเครื่องสำอางออกหมดนะเราคือเราจะเก็บเราจะอุ่นตาไว้ข้างบน
มองบน <laughs>
อืมอืม
ดึงแต่
แล้วเราก็
อืม
ขนตาไว้ใช่ไหมคะคุณนกยูง
ใช่ แล้วเราก็จะแบบค่อยมาแต่งเพิ่ม
โอ้ย
ใช่ แบบ
ที่เราเห็นแบบว่ามั่นใจสวยๆบนเวทีนี่คือ
เลย ใช่
เบื้องหลังความ
เรื่องจริง
จริงและหนูแอบเห็นรองเท้าสูงมาก
งาม
นั่นแหละที่พี่นัตตี้จะได้ใส่วันนี้
มองบนค่ะ
หนูใส่รองเท้าตอนนั้น เก้าถึงสิบ นิ้ว
อ
ทุกืวันวันหนึ่งวันละกี่ชั่วโมง
ม
ประมาณกี่ชั่วโมงนะเธอประมาณ วันหนึ่งอุ้ยถ้าวันไหนเริ่มต้นตั้งแต่
โอ้หลายชั่วโมงเลย
อืมเว้ยความลำบาก
อ่าตาเริ่มมาแล้วนะคะคุณนกยูงเอ
นี่ ไม่ตาพี่นัตตี้เขาสวยอยู่แล้ว
อ ทีนี้เราก็จะมาผสมนะคะเกลี่ยให้สีตามันเข้ากันนะคะโอ้แค่นี้ก็ฉ่ำแล้วนะนกยูงอ่ะมองบนค่ะ
อืม
ลูกตา
อ่าลืมตาค่ะอ่าจิกกล้องสิคะเออเลิศมาแล
นี่
มาละ
้วมาละ
วิญญาณเริ่มมาละ
อืม inliner นะคะก็จะมีความเริ่มแบบฉ่ำขึ้นชัดขึ้นนะคะหลังจากที่เราลง inliner เสร็จนะคะเราก็จะใช้สีเข้มนะคะมา blend ทับเพื่อที่จะให้เส้นมัน soft ลงมันจะดูแบบว่าเส้นไม่คมเกินไปอืมมันจะดูละมุนละไมนะคะ
มาสคาร่าอะไรเป๊ะๆปังๆบ้างคะ
โอ้ตอนนี้ที่ชอบใช้นะคะ
บอกบุญบอกบุญ
ก็จะเป็นของ
อ่า
Maybelline อ่าแล้วก็ L'Oreal ค่ะเหมือนที่ใช้ตอนนี้คือ L'Oreal ค่ะงอนแล้วก็แบบไม่ตกอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อื
อ่า
ม
เจอเหงื่อเจออะไรบนใบหน้าอะไรอย่างนี้นางก็จะไม่เลอะ
เราต้องใช้แบบ waterproof หรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะอ่าจริตมาแล้วเห็นไหมเริ่มแบบว่าเออ
ตาตาฉ่ำ อืม อืมได้เห็นไหม
มิสแกรนด์
อ่า ทีนี้เราก็จะมาซ้อนขนตากันอีกชั้นหนึ่งนะคะอ่า
โอ้
อ่า ลืมตาค่ะ อ่า
นี
ความฉ่ำก็จะ
่
อันนี้คือสองชั้น
มานะคะ ตัวนี้คือสองชั้นค่ะ อ่ะ เลิศ
อุ้ยเกิดมาไม่เคยติดแบบ <laughs> มากกว่าหนึ่งชั้นนะทุกคนคือนางงามอะสมัยก่อนคิ้วอะนะเส้นเล็กแล้วก็โก่งๆอะ
อะไรอย่างงี้ เส้นเดียวใช่ไหม เออฮะ
แต่เดี๋ยวนี้คิ้วเป็นยังไงบ้างคะ
มองล่างค่ะ คิ้วก็จะเป็นแบบเบาๆ ปัดๆ เบาๆให้มันเห็นแบบเป็น
อืม
อ่า เส้นคิ้วอุยๆ นิดนึงอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
เราจะเอาความให้ ให้มันเฉียวๆนิดนึงนะคะ เราจะไม่แบบให้มัน ให้มันโก่งนะคะ
อืม ถามหน่อย
ว่า
คือตอนนั้นอะตอนที่นกยูงประกวดนะรู้สึกว่าอวบกว่านี้ปะ อันนี้คือผอมลงเยอะมากอะ
ก็ นกยุงผอมลงประมาณ คือหลังจากประกวดน่ะนกยุงก็กินไง แล้วนกยุงก็ขึ้นมาไม่เยอะหรอกค่ะสิบ
เออ
สิบสี่กิโลอ่ะ
เดี๋ยวไม่เยอะเหรอ
สิบสี่ พีคสุดคือหกสิบสี่
ปาด
ตอนประกวดคือสี่สิบเจ็ด
ที่มาถึงอะแล้วที่เห็นน้องคือตอนแรกนึกว่าไม่ใช่ไงเออเฮ้ยผอมลงเยอะมากอืมไหนดูดิเออดูดิ
อันนี้ค่ะ ห้าสิบสอง
ดูดิ เอล เอส มากเวอร์บอกเคล็ดลับมาด่วน
ตอนนี้ เคล็ดลับเหรอคะ ไม่ได้เตรียมนะคะ
<laughs>
จับมาแล้วเจอเลยค่ะ พราวเพื่อหุ่นเพรียวนะคะ
อ่า
ตัวนี้คือที่เรากล้าพูดว่าเราแบบเราแตกต่างอยู่นะ ก็คือตัวนี้เราเป็นสมุนไพร ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็รวบรวมสมุนไพร
ค่ะ
สิบสอง ชนิด แล้วก็มีในเรื่องของงานวิจัยนะคะ ว่าเขาแบบ เออ ทำไมน้ำหนักถึงจะลด ตัวนี้มันจะมีแบบส้มแขกมะตูมอัญชัน ใบมะรุมหญ้าหวาน เปลือกดาวอินคา
อุ้ยสมุนไพร
ขิงพริกไทยดำ คืออะไรก็ช่างที่อยู่ด้านหลังกล่อง คืออยู่ในซอง คือจริงแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีการหยอดยาหรือว่าใส่สารใดๆทั้งสิ้น
อ
แล้วก็รับประกันืเลยว่ากินของเราแบบไม่โยโย่แน่นอน
ม อ
คือถ้าโยืโย่นี้ก็แบบมาเอาเงินคืนเลยอะไรแบบเนี้ย
ม
แล้วเราไม่ได้ให้คืนแบบเท่าราคานะ เรากล้าให้คืนแสนหนึ่งเลยนะ เพราะว่าเรามั่นใจมากแบบนี้เลยค่ะ ก็สามารถชงได้ทั้งร้อนและก็เย็นค่ะ ตัวนี้
อุ้ยน่ากิน
ก็คือแบบตอนเช้าอ่ะ เทคนิคก็คือชงแบบเหมือนเราแบบบีบน้ำร้อนใส่
อืม
แล้วก็คนแล้วก็ดื่ม ดื่มเสร็จแล้วอ่ะ อ่า ในระหว่างวันนะคะ ขวดน้ำประมาณ หนึ่งจุดห้า ลิตรน่ะ แล้วก็ใส่ไปสองซอง เขย่าทิ้งไว้เฉยๆค่ะ แค่นั้น เพราะมันจะมีความหวานจากหญ้าหวานด้วย แล้วก็ไม่ถ่ายท้อง ไม่เวียนหัว ไม่บ้านหมุนเนี่ย
อ
คือืแบบมันจะปกติมาก
ม
แต่เราจะกินข้าวแบบไม่แซ่บนะคะ บ้านเราก็จะแบบกินข้าวว่าแซ่บแบบ เพราะว่ามันเป็นสมุนไพรที่ไปทำให้แบบเหมือนลิ้นเราแบบมันไม่ค่อยอร่อย
อุ้ย
นะคะ แล้วก็มันทำงานได้ดีกับพวกไขมัน เหมือนแบบใครที่ชอบกินแบบสามชั้น หมูกระทะอะไรแบบเนี้ย หรือว่าไขมันสะสมท้อง ต้นขาตัวเนี้ย ก็คือกินแล้วดีมาก แต่มันจะช้าหน่อยนิดนึงนะ เพราะว่าของเรามันไม่ใช่ยา มันจะไม่ลดฮวบฮาบ
สมุนไพรใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ นี้
อ่าขึ้นขึ้นช่องทางการสั่งซื้อนะคะ
อ่า
ค่ะ
ข้างล่างนะคะทุกคน
ใช่แล้วค่ะ
ติดต่อนกยูงได้นะคะเดี๋ยวติ๊กขึ้นให้นะคะอันนี้คือนางแบบผอมลงเยอะมากจริงอะ จริง
อ่า เรามาถึงขั้นตอนการลงสีปากนะคะ วันนี้เราจะลงแบบนูดๆนะคะอ่า
ๆค่ะ
ขอบปากเราก่อนค่ะ ด้วยสีแบบน้ำตาลแบบเข้มๆไปเลย เราจะเน้นบริเวณขอบปากนะคะตัวนี้ หูย นางมาแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะแบบในลุคอย่างนี้ไม่เคยแต่ง
ไม่ชินตัวเองมาก่อนจริงๆอ่ะดูชัดๆนะคะ
ฉ่ำขนาดนี้เลยใช่ไหม ดูชัดๆนะคะอ่ะหลับตาค่ะอ่าลืมตา เล
อ่ะเดี๋ยวผมต้องมาแล้วค่ะ
ิศ ผมต้องมาค่ะ
ผมต้องมาแล้วค่ะ
<laughs> เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าถ้าหน้าผมเสร็จแล้วจะออกมาเป็นลุคยังไงคะ เราติดตามกันเลย
ผมเริ่มมาแล้วค่ะ ลอน นี่ช่างผมเรานะคะ ชื่ออะไรคะ
น้องเปเล่ค่ะ
อ่า ทำผมสวยมาก อยากมีผมอย่างนี้ทุกวันเลยอะ
ให้กล้องตามมือเราเลยปุ๊บ แล้วหัก แล้วก็เขาก็จะไล่ขึ้นมามาถึงหน้าใช่ไหมคะ พอมาถึงหน้าเสร็จปุ๊บล็อกหน้าไว้และ หมุนค่ะ ปล่อยมือลง ใช่ปุ๊บขาที่อยู่ด้านหลังก้าวขึ้นไป ปุ๊บไม่ต้องก้าวไกลนะคะ เดี๋ยวมันจะหลุดยากปุ๊บก้าวปุ๊บและหันกลับ ตอนนี้สายตาปุ๊บมองไกลเลยมองเป็นแบบใช่มันจะเป็นลุค
อืม
เออ ได้ละได้ละ
ยากอยู่นะ
เบาๆมือก่อนเบาๆมือเมื่อกี้มันเกร็งไป
relax
วอร์มวอร์ม วอร์มวอร์มโอเค
เติมอีก
เริ่มได้ละ
Told you you so extra, but I know I'm the same. Love me in spite of my trauma. Give me what I need instead of the drama. Cause when it pop off, it's like, oh my, all good all day, but the nighttime we be going so hard on the flip side. So tell me what we on a day, babe. I could keep that same energy. When you go low, I go low too. But you'd rather stay high, I know you. Can we stay high, babe?
เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ กับลุคมิสแกรนด์โอ้โห
เป็นยังไง เป็นยังไงบ้างเอ่ย
สวยมากสวยแบบ
<laughs> พอมีมงแล้วเป็นยังไงคุณนกยูง
โอ้โหบอกเลยว่าจริงๆแล้วนะอายุน้องเขาก็
ออร่า
น้องเขา
น้องเขา
ติดเรื่องเดียวนะคะติดนิดเดียวแค่นั้นนะคะไม่งั้นโอ้โหบอกเลยนะว่ามิสแกรนด์ปีนี้มีสะเทือนแน่นอน
อืม
เป็นยังไงวันนี้ความรู้สึกคะคุณนัตตี้คะหลังจากได้รับมงแล้ว
อืม ก็คือ ก็คือว่าน้ำตาจะไหลมากเลยนะคะ ก็ขอบคุณอะตอมมากๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณน้องนกยูงด้วยนะคะ
ค่ะ
ที่แบบว่าสานฝันให้อีฉันได้แบบได้อยู่ในลุคนี้นะคะ
<laughs>
สวยมาก
คือ ไม่คิดมาก่อนเลยว่าจะได้ทำเป็นลุคแบบนี้จริงๆนะคะ มันค่อนข้างไกลตัวมาก
ใช่
คือคือแต่งมาแล้วแบบสวยจริงๆถ้าไล่แบบรายละเอียดหน้าหรืออะไรแบบนี้คือแบบ
<laughs> เออ เออจริตอ่ะจริตต้องมาเนาะ
เอาซิเอาสิ
อ่าก็นิดนึงนะคะ
<laughs>
ก็วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
ที่มาเนรมิตแล้วก็น้องนกยูงก็สอนให้นัตตี้แบบโพสต์
ค่ะ
อืม
อะไรอย่างนี้นะคะเพราะว่าคือเราไม่มีความรู้ด้านนี้เลยจริงๆนะคะ ถ้าใครที่แบบอยากเรียนบุคลิกภาพอะไรอย่างนี้ก็
ค่ะ
สามารถแบบติดต่อน้องนกยูงได้นะคะเรียนได้ตั้งแต่เด็กๆเลยใช่ไหมคะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ ตั้งแต่สี่ขวบเลยค่ะเริ่มต้นตั้งแต่สี่ขวบเลยค่ะ
สี่ขวบเลยนะคะ แล้วก็อะตอมนะคะที่มาเนรมิตหน้า
เออสวยปังอลังการ
สวยๆในวันนี้นะคะแล้วก็รวมไปถึงผมนะคะ คือผมสวยมากจริงๆนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะคะ อยากให้กดไลค์เป็นกำลังใจนะคะ แล้วก็คอมเมนต์ด้านล่างนี้ว่าอ่ะเป็นยังไงบ้างนัตตี้แบบว่า
อ่า เพื่ออยากเพื่ออยากมา
เออ
มาอีกลุคใหม่ๆใช่ไหมได้ได้ยินดีมากเลย
ได้ไหมได้ไหม ได้ ขอบคุณทุกคนมากๆที่ชมคลิปนะคะ วันนี้นัตตี้ไปแล้วนะ เจอกันได้ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบา ย
เราต้องโบกมือไงคะมิสแกรนด์
ยกขึ้นสูงสูงยกมือขึ้นสูงสูง
อ่าโบกโบกมือด้วยเพราะว่าเรา
สูงอย่างนี้เออเออ
เราเราแบบว่าได้รับตำแหน่งประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ
<laughs> หลังจากนั้นก็คืนมงเนาะ
Nobody stressing that body like me. I know the way you like it. I treat you like a queen, run the castle, you a treasure. Feel like you setting fire to my desire for the pleasure. You a gem, got me.